สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาใส่พริกไว้นะคะทุกคน ใส่พริกที่เราจะทำเป็นพริกชุด พริกชุดที่ใส่ให้ลูกค้านะนะคะ ซึ่งเราก็ทำเองนะ เราไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกอย่างทำเองนะคะ นี่ใส่พริกป่นอย่างดีเลย แล้วก็คือเผ็ดมาก อันนี้เผ็ดมากๆนะคะ ทุกคน ว้าว ใครได้กินต้องบอกว่า ว้าว ทำไมแซ่บมากเลย ก็จะทำไว้นะคะ นี่แล้วก็ใช้ถุงอันนี้เอา ร้อนอ่ะทุกคนร้อนมากเลยอ่ะ ก็นี่มันหน้าร้อนนี่มา มันหน้าร้อนมันก็ต้องร้อน เวลาเทนะคะ ทุกคนจะจามพิ้วพิ้วเลยคอยดูไป ต้องจามแน่ๆ บาย นี่นะคะ ทุกคนคือพริกเนี่ย ใช้อย่างดีเลย แล้วก็เผ็ดมาก อันนี้นะคะ คือเผ็ด เผ็ดโคตรๆใส่ก๋วยเตี๋ยวนี่คือโคตรอร่อย อร่อยโคตรๆนั่นแหละก็คือ เอาแล้วมาแล้ว นี่ไง วาย มาแล้วค่ะทุกคน จามพิ้วๆเลย อยากกินไอศครีมอ่ะ คนขายไปไหนอ่ะ เข้าจมูก อะไร อะไร อยากเข้ากล้องไหมล่ะ
ถูกแล้ว ถูกแล้วแน่นอน
พ่อว่านก็ทำงานนะคะ ทุกคน พ่อว่านทำงาน พ่อว่านกำลังทำงานอยู่ พ่อว่านเหนื่อยมาก เหนื่อยมากๆเลย เหมือนอะไรติดคอมัน มันชอบแกล้งนะอันนี้ เบาๆสิพี่
อ้าว
โอ้ยพี่กันนี่ ฉันจะจามอีกแล้วเนอะ ถ้าใครไม่กินเผ็ดนี่กินไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนเนี่ยคือมันเผ็ดมาก นี่ ขนาดแม่ค้าใส่แม่ค้าก็ยังจาม <coughs>
เทน้ำลงมาว่า
ฝุ่นมันเข้าคอไปหมดเลยอ่ะ วันนี้ก็สบายสบาย
เออ
<laughs> พ่อบ้านมันไส้อะทุกคนอะ อะไรวะ เพราะว่าเช็ดกระจกอยู่ตรงนี้แหละทุกคน ก็ค่อยแอบแจมเข้ามาทีละนิดทีละหน่อย อยากเห็นหน้าพ่อว่านว่ะทุกคน
ที่ไหนกันเนี่ย
พ่อว่านก็ทำงานของเขานะคะเราก็ทำงานของเรานะคะทุกคน
นะคนยาเอาแผนนั้นเนี่ย น้องนาน
<laughs> พ่อว่านเริ่มรำคาญแล้วนะคะทุกคน
กำลังพาละนะ
พ่อว่านรำคาญ แล้วก็บอกว่าอย่าเสียงดังนะเสียงดังกับฉันไม่ได้นะ เอ้ย <coughs> โอ้ย my god พริกปิวหมดเลยไอ้ล่า
เออทำเสียหมด
พริกปิวหมดเลย วันนี้ก็เล่นน้ำไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเลยวันมันมาแล้ว
ไว้มันเรียนกันแต่ในเมือง
มันเลยมาแล้วนะคะเขาไม่เล่นกันละ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดเมษายน มีปีนี้นะคะทุกคนที่เราได้หยุดยาวมากก็คือห้าวัน ปกติแล้วก็จะประมาณสามวันหรือสี่วันอย่างนี้นะคะทุกคน โอ้โหพริกอันนี้คือสุดยอด อ๋อ จะรอดูนะคะทุกคนว่า ถ้าเราใส่เซตแล้วเราจะจามไปกี่รอบ ไปแล้วสองรอบสามรอบ ล่าเธอจะทำงานเธอก็ทำเลยข้างหลังฉันเนี่ยทำเลย ทำได้ไหม เออไปข้างหลังปุ้นก่อนแล้วค่อยค่อยมาตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันใส่เสร็จแล้ว มันมาอีกแล้วนะคะทุกคน ยังไม่กล้าเปิดพัดลมนะเนี่ย มันจะจามอีกแล้วนะ ถ้าใครอยากรู้ว่าพริกจะเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะทุกคนเราก็รู้ตอนที่เราเทใส่ถ้วยนะคะ ถ้าเราเทใส่ถ้วยเราเราจาม จามหลายๆรอบเนี่ยก็คือแบบว่ามันเผ็ดมากแล้วนะคะถ้าใครรู้ไม่เป็นนะคะอ๋อ มามาร้อนมาก โอ้ยร้อนอ่ะ มันร้อนตรงมันร้อนมากแล้วมันร้อนปาก พูดเยอะพูดเยอะก็เลยร้อนปาก แล้วก็จะเอาพริกหนุ่มนะคะพริกหนุ่มมาใส่กับพริกส้มแล้วก็เอากับพริกอันนี้เรามาหนีบติดกันนะคะทุกคน วันนี้เราก็ใส่พริกป่นไว้ก่อน แล้วก็ค่อยใส่พริกหนุ่มทีหลังเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็จะเต็มพร้อมเลย เพราะเราหยุดไปหลายวันเราก็เลยไม่ได้ใส่พริกไว้นะคะเพราะถ้าเราใส่ไว้หลายวันมันจะไม่อร่อยนะคะเราจะไม่ทำให้ค้างหลายวันนะคะทุกคน พริกพริกอันนี้เราก็ใส่ใหม่ๆแล้วก็พริกหนุ่มแล้วก็ซอยแล้วก็ ทำเลยอย่างเงี้ยเราจะไม่ไว้หลายวันมากนะคะทุกคนพริกส้มของเรา ถ้าเราไว้นานมากแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะถ้าเราใส่ก๋วยเตี๋ยว ทุกอย่างคือแบบทำใหม่ๆสดๆทำแบบสะอาดเงี้ยค่ะทุกคน นี่เราก็ใช้ถุง สองสองคูณสี่นะคะทุกคนนี้เราใช้สองคูณสี่ตัวนี้ คือดี
ไม่เจ็บหรอ
ดีมากเลย เธอจะเช็ดไหมล่ะเช็ดแหละ ล่ะ จะเช็ดหรือยัง จะเช็ดไหมล่ะ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะ ต้องไปอาบน้ำแน่ๆเลยทุกคน ตอนนี้ร้อนหน้าร้อนตาไปหมดแล้ว แล้วก็ว้าย เจ้าของไอศครีมมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อไอศครีมมากิน ร้อนมากเหงื่อแตก เหงื่อแตกค่ะทุกคนเหงื่อแตกหมดแล้ว เหงื่อแตกเต็มตัวแล้ว นี่พ่อบ้านเขาก็ทำงานอยู่ตรงนี้เช็ดกระจกนะคะ แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้แหละ วันนี้ยังไม่มีคนเยอะเพราะว่าศูนย์อาหารยังไม่เปิดนะคะทุกคน พรุ่งนี้เต็มพร้อมโอ้โหคนถล่มทลาย พรุ่งนี้เต็มตัว พักผ่อนมาหลายวันแล้ว พรุ่งนี้เปิดวันแรกนะคะเปิดวันแรกนี่คนเยอะคนเยอะโคตรๆเลย ร้านมิลลิมาร์ทร้านไอศครีมมาแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เราไปรอบนึงแล้ว เขายังไม่อยู่เรายังไม่ได้กินไอศครีมวันนี้อยากกินไอศครีมเย็นๆ ก็ทำงานต่อนะคะ มันขึ้นจมูก ว้าวทุกคน แสบอะ แสบตามหน้านี้หมดแล้วนะ เออวันนี้น้ำมาส่ง ว้าววันนี้น้ำมาส่งอยู่ วันนี้วันนี้วันอะไรวันจันทร์ อ๋อวันเสาร์เขาไม่มาปกติน้ำมาส่งวัน มาส่งวันเสาร์นะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะใหม่สุนค่ะไอล่า บ๊ายบาย เอาล่ะไปไหนอ่ะ บ๊ายบาย <laughs>